ในการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจนั้น ในการตรวจให้ครบถ้วนและครบวงจร เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมีห้องตรวจศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลนครพิงค์เองเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ จึงมีการจัดตั้งห้องตรวจศูนย์หัวใจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเรามีอายุรแพทย์โรคหัวใจประจำการอยู่ หก ท่าน ในจำนวนนี้นั้นเรามีมัณฑนากรหลอดเลือดและหัวใจอยู่ สอง ท่าน และมีช่างไฟฟ้าหัวใจอีก หนึ่ง ท่าน เรายังให้การบริการรักษาครอบคลุมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยเด็กด้วย ซึ่งในกลุ่มผู้ป่วยเด็กนั้นเรามีกุมารแพทย์โรคหัวใจประจำการอยู่อีก สอง ท่านครับ การตรวจศูนย์หัวใจนั้นเป็นการทำหัตถการที่มีความเสี่ยงในการเตรียมตัวผู้ป่วยนั้น ท่านมีความจำเป็นจะต้องอดน้ำอดอาหารหลังเที่ยงคืน ในเช้าที่ท่านเข้ารับการตรวจ ทางทีมพยาบาลจะทำการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำแก่ท่าน จะมีการเตรียมผิวหนังบริเวณที่จะทำการตรวจ ไม่ว่าจะเป็นตรงข้อมือหรือเป็นบริเวณขาหนีบ ขณะทำการตรวจศูนย์หัวใจ แพทย์ผู้รักษาจะทำการฉีดยาชาเฉพาะที่ให้แก่ท่าน จะไม่มีการใช้ยาสลบดังนั้นท่านจะยังมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา หากมีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นกับท่าน ท่านสามารถแจ้งทีมเจ้าหน้าที่ได้ตลอดครับ หลังการตรวจศูนย์หัวใจเสร็จสิ้นแล้ว ทางทีมแพทย์และพยาบาลจะทำการย้ายท่านออกจากห้องตรวจศูนย์หัวใจ เพื่อทำการเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นเวลาอย่างน้อย สอง ชั่วโมง ในระหว่างนี้เราจะทำการเฝ้าติดตามการทำงานของหัวใจ ตลอดจนสัญญาณชีพต่างๆของท่านอย่างต่อเนื่อง ระหว่างรอเราจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับตัวโรคที่ท่านเป็น และการปฏิบัติตัวหลังการทำหัตถการให้ท่าน เพื่อที่ท่านจะได้กลับบ้านไปได้อย่างปลอดภัย หัวใจนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งของร่างกาย ดังนั้นหากมีสิ่งผิดปกติใดๆที่ทำให้สงสัยไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บแน่นหน้าอก มีอาการเหนื่อยง่าย มีอาการใจสั่น ท่านไม่ควรรีรอ ควรจะรีบมาตรวจพบแพทย์ทันทีที่ท่านสามารถทำได้นะครับ พวกเราทีมอายุรแพทย์โรคหัวใจมีความพร้อมที่จะดูแลหัวใจและอยู่เคียงข้างคุณครับ